ไปเร็วไปหยุดเร็วหมอนะ
หมดแล้วหมดแล้ว
สื่อลาวเสียงลาวออกของดีใจ มุมโลกใด ไผก็ฮู้ ชาติลาว
ขอโทษหลายๆจ้าเบอร์บัตแอปเบอร์นี้เลย เดี๋ยวจะเอารถเข้าไปจอดข้างในแล้วก็ค่อยเดินออกมา ถ้าจอด ริมทางเนี่ยมันสิบ่มีหม้องจอด อันนี้จะเป็นจุดรอบสระ
อ๋อ
ที่หน้าห้องด้วย
ค่ะ โอ้สวยงาม
อีปัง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  เออบ่แม่นตัวนี้ บ่แม่นอีปังตัวแฟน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 บ่ เอออันนี้ฟี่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 
เออเอาแบบน่ารักก็ได้
อันนี้อันนี้อีปัง
อันนี้อย่างกระโพกอ่ะ
อันนี้ อันนี้อะไรอันนี้
อันเท่าไหร่
อีอีปังปัง เนี่ยเดียวอ่ะ
ปะ
ทำท่าแถมแล้วก็แล้วตัว แถมรอบแล้วสิ แถมมันก็แถมมันสิแถมแต่แอบไล่เงินข่อย
คันหาเท่าใดจ๊ะ
ได้
อันละสาวพันบอก เอาอันหนึ่ง
แต่งามๆให้มันคือหน้าตาเด้อ
ลอยน้ำปูเลย
ดูเลย งามผู้คนเนาะ
งามคือผู้ซื้อเด้อ
กระทงจ้ากระทงขอบเป็นน้ำเด้อ ต้องนำ โพสก่อนเพื่อนโพสก่อนเพื่อนเลย โพสก่อนเพื่อนเลย ซื้อกระทงซอยนี้
สิบห้าพัน โดย <laughs> ใจง่ายเนาะ
เอา
ซื้อกระทงซอยนี้ได้จ้า
มา ว้าว
ห้าสิบอุ้ย
ได้ดี
มีข้าว ข้าวเขาก็ขายได้ปะนี่ เดี๋ยวเขาเสี่ยวอันอันนี้ไปให้นำเด้อคันมันเฮียแล้วก็ตืมใส่
อ่าโอเคดีเลยดีเลยแถมเบิ้ลลงก็ได้
จ้ะ
ให้เท่าที่มี
ให้เท่าที่มี
มา
ค่อยๆล่ะค่อยๆท่านลมมาบ่มีคนซอยได้เหยียบซ้ำ
ขอบใจ เจ้า กลับไปลอยกระทงกัน
โพสแล้วนะ ข่อยขอไปเล่นนั่นแล้วข่อย เล่นนี่คงสิบ่ได้ไปง่ายๆอีหลาหยุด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 อย่าเฝ้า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 เอออย่าเฝ้าอย่าเฝ้า โอเค มึงถอยแหมมึงถอย ถูกต้อง ยังหันเก่งกี่ดำไปใช้เออเข็มหูทางนี้ที่ไรได้ไหมกูบ่ได้ไปง่ายเด้เฮ้ย
เก่งดำเก่งว่ะ ไปพาไป
รถฟอร์จูเนอร์ ขับรถอยู่แถวนี้พวกเก่งบ่ได้ไปเด้ อันนั้นอ่าน
ผ่านค่ะ
แต่เบลเบยทุกสถานการณ์
<laughs>
<laughs>
เจ้าสิไปห้ามแม่หาเจ้าปิดประตูแล้ว
อ่าไหนไหนไหน
เอาซีตรงนี้ฮะ
เอาแบบอร่อยอร่อยนะ นิดเดียวนะ ไม่ต้องเยอะ ขอชิมก่อน เอาพริกด้วย เขาเรียกอย่างเลือดแปลงเหรอ
แป้ง
เลือดเลือดแปลงเป็ด
โอ้มาลาวบ่ได้กินบ่มาวอดลาว
เออ เอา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  มีมะนาวด้วย มา เดี๋ยวนะ
ຊື່ลาวเสียงลาวบอกของดีใจ อยู่มุมโลกใดไผก็ฮู้ ชาติลาว